ตุ๊กกี้ สุดารัตน์จะกลับไปหาคุณพ่อค่ะ ใจคนรอฟื้นขึ้นมาไวๆ ตุ๊กกี้อยากกลับไปหาพ่อแล้วค่ะ สุดารัตน์โพน้ำคำหรือว่าสุดารัตน์บุตรพรหมรู้จักกันในชื่อของตุ๊กกี้ตลกหกฉากค่ะ ชื่อเดิมก็คือตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน เป็นพิธีกรและนักแสดงหญิงชาวไทย ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นก็ยังคงมีชื่อเสียงอยู่ในวงการบันเทิงค่ะสำหรับเจ้าตัวเกิดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ล่าสุดนี้ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจและต่างส่งกำลังใจให้กับตุ๊กกี้ พอล่าสุดเธอนั้นไปทำบุญโดยให้แคปชั่นว่าขออุทิศส่วนบุญกุศลแต่เจ้ากรรมนายเวรทั้งมีตัวตนและไม่มีตัวตน ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น ทั้งรู้จักและไม่รู้จักทั้งปวง ขออำนาจพระศรีรัตนตรัยในสากลโลก หลวงปู่แหวน หลวงพ่อคุณาลักษ์ปกป้องคุ้มครองตาสมัยให้แข็งแรง หายจากโรคภัยด้วยเถิด เนื่องจากคุณพ่อนั้นป่วย โดยตุ๊กกี้อัปเดตอาการของคุณพ่อว่าฝากคุณหมอดูแลตาสมัยด้วยนะคะ ปีนี้เนี่ยชอบมาโรงพยาบาลมาบ่อยจริงๆเลย โรคคนแก่หายไปไวนะตาสมัย ทางทีมงานก็ต้องขอส่งกำลังใจขอให้คุณพ่อนั้นหายไวๆค่ะ